Premiumbeat.com.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับหยกในรายการ84ค่ะ รีวิวสำหรับคลิปนี้นะคะ เอาใจสาวกหรือว่าคนที่กำลังตามหารถกระบะนะคะคุณลูกค้า วันนี้นะคะหยกจะมารีวิวคันนี้เลย Isuzu D-Max นะคะ Double Cab 1.9S นะคะ คันนี้นะคะจะอยู่ที่ปี 2021 นะคะ คุณลูกค้าบอกเลยว่าเลขไมล์คันนี้น้อยมากๆ คุณลูกค้าไม่ถึง 10,000 โลเลยนะคะ ใครที่กำลังตามหาต้องรีบเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้สวยงามมากๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ สีตัวเรือนนะคะ คุณลูกค้าก็จะเป็นสีขาวยอดฮิตขายดีแบบนี้เลย คุณลูกค้า สีขาวเดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสีเต็มสีสมบูรณ์ไม่มีเศษหินกระเทาะเลยนะคะ ส่วนไฟหน้านะคะ เป็นรูปทรงแบบนี้โคมไฟใสๆไม่มีบิ่นไม่มีแตกนะคะ คุณลูกค้าระบบไฟยังติดอยู่ทุกดวงนะคะ และลงมาด้านล่างนะคะ กันชนหน้ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ คุณลูกค้ามีให้มาให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปทำเพิ่มเลย คุณลูกค้าเป็นรถพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะ คุณลูกค้ามาเป็นสีเทาตัดด้วยสีดำสวยงามแบบนี้เลย เขียนว่า Isuzu ตัวโตๆนะคะ คุณลูกค้าระบบทุกอย่างยังเป็นปกติสภาพคือสวยงามมาก คุณลูกค้าแทบไม่มีตำหนิเลยนะคะ แล้วก็คันนี้ย้ำกันอีกทีคุณลูกค้าเป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อนะคะ คุณลูกค้าล้อคันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กที่ลูกค้าเก่าตกแต่งมานะคะ สวยงามมากคุณลูกค้าเข้ากับตัวรถสุดๆนะคะ แล้วก็สภาพแม็กนะคะ คุณลูกค้าบอกเลยว่าไม่มีรอยขูดเลยนะคะ สวยงามจริงๆ แล้วก็ล้อก็คือจะยกขึ้นสูงนิดนึงนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อนะคะล้อคันนี้นะคะจะอยู่ที่ขอบ 18 นะคะคุณลูกค้าแล้วก็ปียางคันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ปี 2020 นะคะคุณลูกค้า ปียางก็ยังถือว่าใหม่ๆ ดอกยางเต็มๆนะคะคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามาก แล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ คุณลูกค้าก็จะอยู่ตรงซุ้มล้อแบบนี้เลย ระบบไฟก็คือยังติดอยู่ทุกดวงแน่นอนนะคะ มาด้านข้างกันบ้างดีกว่าคุณลูกค้าด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับกันสาดที่ตรงรุ่นเลยนะคะ เขียนว่า Isuzu D-Max แบบนี้ไม่มีบิ่นไม่มีแตกอีกเช่นเดียวกันคุณลูกค้า แล้วก็คันนี้ติดฟิล์มดำรอบคันให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มือจับอะไรคุณลูกค้านี่ตกแต่งมาให้แบบ สวยงามแบบนี้เลยคันนี้คือตกแต่งมาให้พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วคุณลูกค้า แล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวด้วย เลขไมล์ไม่ถึง 10,000 โลนะคะ คุณลูกค้าย้ำกันอีกทีเลย มาเรามาดูโครงสร้างกันบ้างดีกว่าคุณลูกค้านี่ยางยังแน่น ๆนะคะ เม็ดอาร์คสวยงามเรียงตัวกันสวยเม็ดกลมนะคะตะเข็บไม่มีบิดเบี้ยวเลยคุณลูกค้าหน้าเดิมหลังเดิมรับประกันโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตอะไรต่างๆนะคะคุณลูกค้าจะมีรอยขอนมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยนะคะ โอเค มาถึงด้านนี้กันบ้างดีกว่า แผงข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำเท่ๆแบบนี้เลยคุณลูกค้า สภาพก็คือไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยถลอกเลยแม้แต่นิดเดียวคุณลูกค้าสภาพคือใหม่มากๆคันนี้แล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆ แถมตกแต่งมาให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ มาดูด้านนี้กันบ้างดีกว่าคุณลูกค้านี่เปิดเม็ดอาร์คให้ดูแบบนี้เลยว่าเม็ดอาร์คกลมสวยงามแบบนี้ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นแบบนี้เลยนะคะ สวยงามจริงๆคุณลูกค้าเป็นรถบ้านมือเดียวด้วยใครที่กำลังตามหาอยู่ห้ามพลาดเลย แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตด้านในนะคะ คุณลูกค้าอาจจะมีรอยขาดมาบ้างเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยนะคะ คุณลูกค้าแต่รับประกันเลยว่าคันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้สีเหมือนกันนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็สภาพสวยงามอีกเช่นเดียวกัน ไม่มีรอยลอกรอยถลอกเลยนะคะ สวยงามมากๆคันนี้แล้วก็เลขไมล์คุณลูกค้าไม่ถึง 10,000 โลนะคะ ย้ำ กันอีกทีเลยนะคะ มาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าคุณลูกค้าด้านหลังนะคะ นี่เป็นกระบะแบบนี้สวยงามเก็บของบรรจุของได้เยอะนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะคะ เป็นรูปทรงแนวตั้งแบบนี้ ระบบไฟยังติดแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็คันนี้มีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านบนตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายดูกันเลยว่าจะเก็บของได้เยอะขนาดไหนนี่ ด้านในกว้างขวางนะคะ คุณลูกค้าสภาพสวยงามนะคะ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างอะไรต่างๆ คุณลูกค้าดูเลย สวยงามหน้าเดิมหลังเดิมแน่นอนนะคะ เม็ดอาร์คอะไรต่างๆ ก็คือเม็ดกลมชัดเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นเลยนะคะ โอเค คันนี้คือสมกับเป็นรถบ้านมือเดียวจริงๆ คุณลูกค้า ใครที่กำลังตามหารถกระบะอยู่ต้องห้ามพลาดคันนี้แล้ว เพราะว่าคันนี้เลขไมล์เขาน้อยจริงๆ คุณลูกค้า โอเค มาดูด้านนี้กันบ้างดีกว่านะคะ นี่ เปิดให้ดูแบบนี้เลยคุณลูกค้าไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังแน่นอนนะคะเป็นอาร์คกลมดิกทุกเม็ดเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้คุณลูกค้าสภาพสมบูรณ์แบบอีกเช่นเดียวกัน ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยลอกเลยนะคะ มาดูด้านนี้กันบ้างดีกว่า เปิดให้ดูทั้ง4ด้านแบบไม่มีย้อมแมวเลยคุณลูกค้า ให้ดูทั้ง4ด้านแบบนี้เลยนะคะ ดูเลยไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังแน่นอนนะคะ เม็ดอาร์คชัดกลมทุกเม็ดนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้นะคะ คุณลูกค้ามาเป็นสีเดียวกันนะคะแล้วก็สภาพสมบูรณ์แบบนะคะ ปุ่มตรงนี้ไม่มีปุ่มไหนหายไปเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูออปชันด้านในกันดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างไปกันเลยค่ะ เข้ามาด้านในเรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็สตาร์ทรถเรียบร้อยคันนี้จะเป็นแบบบิดกุญแจธรรมดานะคะ ภายในสะอาดสะอ้านมากคุณลูกค้าเหมือนใหม่เลยพลาสติกบางชิ้นยังไม่แกะออกเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยธรรมดาแบบนี้เลยรูปทรงสปอร์ตมากคุณลูกค้า แล้วก็สีออกจะเป็นตรงนี้ออกจะเป็นด้านๆหน่อยนะคะ แล้วก็สภาพไม่มีรอย ไม่มีริ้วอะไรทั้งนั้นเลยคุณลูกค้าแล้วก็ ในส่วนของการบังคับพวงมาลัยนะคะ นี่ไม่มีติดขัดใดๆทั้งสิ้นเลยคุณลูกค้าขับสบายๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์นะคะ ก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลกึ่งแอนะล็อกแบบนี้ ระบบทุกอย่างยังเป็นปกติ ไม่มีไฟขึ้นโชว์อีกเช่นเดียวกันนะคะโอเค แล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะคะ คุณลูกค้ามาเป็นคอนโซลสีดำสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะคะ คอนโซลก็คือสวยงามนะคะคุณลูกค้าสภาพใหม่มากๆ มีหลุมตรงกลางไว้ให้ใส่ผ้าใส่ของอะไรได้หมดเลยนะคะ มาพร้อมกับแอร์2ช่องที่อยู่ด้านข้างแบบนี้บอกเลยว่าแอร์คันนี้เย็นฉ่ำมากคุณลูกค้าไม่ต้องไปเติมน้ำยาแอร์เพิ่มเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าเก่านะคะ ตกแต่งเพิ่มจอ Android แบบนี้มาให้เรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าเป็นจอสัมผัสด้วย แล้วก็ระบบนี่ยังไม่มีรวนเลยลูกค้ากดได้หมดเลยนะคะ นี่แล้วก็ในส่วนของคันนี้คุณลูกค้าเมื่อกี้ลืมบอกมีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหมว่าตกแต่งมาให้พร้อมใช้งานพร้อมใช้แบบจริงๆเลยคุณลูกค้าแล้วก็คันนี้นะคะ ก็จะสามารถฟังวิทยุได้นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ มี navigator ด้วยนะคะ โอเคเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะเป็นที่ปรับแอร์ปรับอะไรต่างๆ หมุนได้ทุกตรงอีกเช่นเดิมนะคะ นี่ก็คือหมุนไปเลยคุณลูกค้าไม่มีพังไม่มีรวนนะคะ ปุ่มไม่มีหายอันไหนหายไปเลยนะคะเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ คุณลูกค้าก็จะเจอที่จุดบุหรี่1อันนะคะ แล้วก็ตรงนี้วางของได้เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะ คุณลูกค้าขับง่ายสะดวกสบายเกียร์ไม่มีปัญหาแน่นอน แล้วก็สภาพเกียร์ก็คือใหม่มากๆคุณลูกค้า แล้วก็คันนี้มีปุ่มแบบว่าลงเนินให้ด้วยนี่ออปชั่นก็คือไม่ใช่เล่นๆเลย ลูกค้ายังมีอะไรให้เล่นบ้างนะคะ ก็คือคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนี้นะคะ ก็จะสามารถวางแก้วน้ำให้ถึง 2 แก้วเลยคุณลูกค้า แล้วก็ที่พักแขนนะคะ เปิดออกมาได้เก็บของได้เล็กๆน้อยๆนะคะ สภาพที่พูดมาทั้งหมดตรงนี้คุณลูกค้าสมบูรณ์แบบมากแทบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ คุณลูกค้าเบาะคันนี้เดิมๆแล้วจะเป็นเบาะผ้านะคะ จริงๆแล้วเขาก็ยังเป็นเบาะผ้าอยู่คุณลูกค้า แต่ลูกค้าเก่าตกแต่งมาก็คือเอาหนังมาเพิ่มหุ้มให้นะคะ สภาพสมบูรณ์แบบคุณลูกค้าไม่ไก่กาเลยไม่เก่าด้วยนะคะ ยังใหม่เลยนะคะ แล้วก็สภาพก็คือสวยงามไม่มีรอยขาด แล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนฟองน้ำไม่มียุบตัวเลยคุณลูกค้ายังนั่งได้สบายๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนนี่ที่บังแดดยังติดพลาสติกอะไรแบบนี้มาให้อยู่เลยคุณลูกค้า สมกับเป็นรถบ้านมือเดียว แล้วก็เลขไมล์ไม่ถึง 10,000 โลจริง ๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าเป็นแคป4เนี่ยมันจะนั่งสะดวกไหมไปกันเลยค่ะ เข้ามาด้านหลังแล้วลูกค้าความเป็นแคปสี่ก็คือจะสะดวกสบายแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังกว้างขวางแบบนี้เลยนั่งได้ 3 คนไม่มีเบียดยืดแข้งยืดขาได้ตามสบายนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะหลังก็หุ้มมาอีกเช่นเดียวกันคุณลูกค้าหุ้มหนังมาให้แบบนี้เรียบร้อยแล้ว สภาพสมบูรณ์แบบไม่มีเก่านะคะคุณลูกค้าแล้วก็ไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะเบาะอันนี้นะคะ ถ้าไม่ต้องการสามารถพับลงมาแล้วก็เก็บของเพิ่มเติมได้ด้วย แล้วก็บลืมบอกนะคะคันนี้ลูกค้าเก่าปูพรม 5D มาให้ทั้งคันคุณลูกค้า บอกเลยว่าตกแต่งพร้อมใช้งานจริงๆ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ คือลูกค้าซื้อไปไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วขับไปเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเขากันเลยดีกว่าค่ะ เปิดฝากระโปรงเรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าเข้ามาดูใกล้ๆได้เลย จะเป็นเครื่องเดิมๆของ Isuzu เลยนะคะ กรอบเครื่องสวยงามมากไม่มีแตกนะคะ เครื่องแห้งๆไม่มีรั่วซึม ฝากระโปรงนะคะ ของเดิมของแท้แน่นอนสติกเกอร์เม็ดอาร์คอะไรสวยงามสมบูรณ์แบบเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตอะไรต่างๆ คุณลูกค้าบางน็อตคือไม่ขยับเลยนะคะ คันนี้สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ยังมีบริษัทกูสเปชั่นนะคะ มาตรวจสอบให้กว่า 344 จุดนะคะ ว่าคันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอน ถ้าลูกค้าตรวจเจอทางเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ แล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องนะคะ คุณลูกค้าจะอยู่ที่ 4 สูบนะคะ แล้วก็เครื่อง 1,900 ซีซีนะคะ แล้วก็ 150 แรงม้านะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดราคาแล้วก็เลขไมล์ของเขากันเลยดีกว่าค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวรถกระบะ 4 ประตูของเรานะคะนั่นก็คือ Isuzu D-MAX Double Cab นะคะ 1.9S นะคะ คันนี้จะอยู่ที่ปี 2021 นะคะ คุณลูกค้าเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ แล้วก็เลขไมล์นะคะ จะอยู่ที่ 4,000 กว่าโลเท่านั้นเอง คุณลูกค้าบอกเลยว่าน้อยมากๆ น้อยสุดๆ ขับต่อปีไม่ถึง 10,000 โลแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็เลขไมล์แท้ๆ ไมล์เดิมๆ ไม่มีการกรอไมล์รถเข้าสู่ตลอดนะคะ แล้วก็ในส่วนของราคานะคะ คุณลูกค้าจะอยู่ที่ 628,000 บาทเท่านั้นเอง คุณลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ เพราะเขาตกแต่งมาให้พร้อมใช้งานสุดๆแล้วนะคะ ไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อสดก็ได้หมดเลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของการรับประกันนะคะ ทาง 84 คาของเรานะคะ มีรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์นะคะ ภายใน 1 ปีนะคะ แล้วก็อะไรอื่นๆอีก 1 เดือนนะคะ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศตลอด 24 ชั่วโมงอีก 1 ปีด้วยเช่นกันนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรไปที่เบอร์ 084 88 8844 นะคะ หรือ Line นะคะ @84 CarCenter นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ 84 CarCenter นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ 84 CarCenter Channel นะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หยกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ให้รถสภาพเหมือนใหม่ รับเพิ่มไปเลยฟรีๆค่ะ
Premiumbeat.com.
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.